ผมนายแพทย์สวรรค์ กาญจนะนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีนะฮะเป็นวันที่ 12 สิงหาคมนะฮะซึ่งเป็นวันแม่แห่งชาตินะครับ วันนี้เนี่ยเรานะฮะทางโรงพยาบาลเบตงนะฮะร่วมกับท่านสาธารณสุขอำเภอและก็ท่านวงวิทย์นะครับอาจารย์จิตนะฮะแล้วก็ท่านผอ.เรือนจำท่านจรูญนะครับแล้วก็น้องครูคณะนะฮะ วันนี้เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นวันดีนะฮะ โอกาสที่ อำเภอเบตงนะฮะ ได้รับพระราชทานวัคซีนนะครับ โดย สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างพัฒน วรขัตติยราชนารีนะฮะ ท่านได้ประทานวัคซีนนะฮะ ให้สำหรับชาวเบตงนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยพี่น้องของผู้ต้องขังอยู่ที่นี่เนี่ยจำนวน337 คนเนี่ยนะฮะก็ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับ แล้วก็อยู่ในที่แออัดและก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับนะเราก็ได้เคยมาสำรวจนะฮะเพื่อที่ป้องกันการระบาดนะครับเพราะเองแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นวันที่ดีนะฮะที่ ชาวเบตงนะครับได้รับพระมหากรุณาธิคุณในวันแม่แห่งชาตินะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะฉีดวัคซีนเนี่ยนะฮะก็จะมีท่านอาจารย์เจติและก็ทีมแพทย์ของโรงพยาบาลเนี่ยนะครับ ก็ได้มาดูนะฮะจำนวน337 คนนะฮะซึ่งเราคิดว่าส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์นะครับต่อการควบคุมโรคนะฮะเบตงเองเนี่ยเป็นอำเภอชายแดนนะครับ มีโชคดีนะครับท่านผบ.ฮะ คนฉีดเราไปแล้วตอนนี้นะนี่ถึง 64.5% วันนี้เนี่ยเรายังมีกิจกรรมร่วมกันก็คือเราได้ฉีดที่โรงพยาบาลร่วมด้วยนะฮะ จำนวน 1,200 คน ถ้าเราคาดวันนี้ก็น่าจะได้รวมแล้วก็67 68 ก็ไม่เกิน2วันนี้นะฮะก็จะเป็นอย่างนี้ก็ในโอกาสนี้นะครับ เราถือว่า เรา ข้าราชการและก็บาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกคนนะฮะ ได้นะฮะเดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาทนะฮะทั้งในหลวงรัชกาลที่ 9 ในหลวงรัชกาลที่ 10นะฮะแล้ววันนี้ก็ถือว่าเป็นวันแม่แห่งชาตินะฮะและพระสมเด็จพระน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์เนี่ยท่านก็ได้เมตตาชาวเบตงนะครับ ก็หวังว่าสิ่งที่เราได้ทำร่วมกันวันนี้นะครับ ก็จะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนนะก็ต้องขอบคุณพี่วงวิทย์นะฮะท่านอาจารย์จิตตินะฮะท่านผบ.เรือนจำนะฮะท่านครูชนะนะฮะที่เราได้มาทำสิ่งดีๆร่วมกันนะครับขอบคุณมากครับ